She's back. You already know the sexiest. That's right, it's Gina, baby. She's going bananas.
립스틱 짙게 바르고 짧은 치마를 입고 I'm going banana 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 banana. 머리에 좀 오늘은 특별하게 어제와는 다르게 banana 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 banana. 멈추지 마. 지금이 내 한계점이야. Everything is now stressing me out. 이대로 계속 날 맞출 순 없어. 어떻게 될지 몰라. I don't care 어떤 댓글을 달던 상관 안 해 널 욕하던 말던. 이런 내가 진짜 나.
อาจจะจริง สิ่งนี้น่าจะไกล ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอ
สวัสดีชาวเชียงใหม่เจ้า
ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะ
เออ ครับ
ผมพัฒน์จิรวิทย์พงษ์ไพจิตรครับ
แนะนำตัวเป็นทางการนะฮะผมนาวโอยศรีครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขอเชิญเลยแล้วกันนะครับเชิญนะฮะท่านประธานนะครับขอเรียนเชิญนะฮะคุณสุชาติชัยมงคลนะครับผู้จัดการสาขาเซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะครับบริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัด
ครับผม
กับผม ในนามของคณะผู้บริหาร บริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัด มีความยินดี และขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้กรุณามาร่วมงานในเย็นวันนี้ สุดท้ายนี้ กระผมขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน และขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะมีความสุขและความประทับใจ ในลำดับต่อไปกระผม ใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้กรุณาขึ้นกล่าวเปิดงานครับ
ก็วันนี้ ผมก็ต้อง ขอแสดงความยินดีกับทาง ห้างเซ็นทรัลกาดสวนแก้ว ที่ได้เปิด รับใช้บริการพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นระยะยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปีกับในนามของพี่น้องประชาชนชาวนครเชียงใหม่ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ห้างเซ็นทรัล กาดสวนแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอ นะครับเปิดงาน เซ็นทรัลกาดสวนแก้ว ยี่สิบเอ็ด ปีณ บัดนี้ครับผมขอบคุณครับ
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับผม
ครับผม
ห้า สี่ สาม
สองหนึ่งเฮ้
หนึ่ง นะ อ่า แต่เป็นว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป อยากจะลองดู สักเพียงก็ดีกว่าคน โอ้ยังบอกมันว่าไม่สัก ไม่เปลี่ยนใจไม่ที่ฉัน สักคน เกือบจะใครสักคน ก็ดี กว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน จะเป็นน้องผมได้ไหม ได้โปรดไม่เจอเธอเธอ ไม่ว่ายังไงจะลองดู สักคน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอนั้นเพียงแค่ไม่กี่คน ไม่มีเราอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไป คน ขอให้รักที่คงจงรัก ที่รักในใจดวงนี้ขอเป็นเพื่อนใจ คืนใจรวมผ่าน มองและคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมอง ถามว่าเธออยู่ที่ใด รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา คนและเป็นเหมือนไฟ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้ ฉันจะดูแลเธอ ไปอย่างนี้ ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ ขอมีเธอ จะน้องกิ๊กก็น่ารักจะน้องตาก็ถูกใจมีไหมน้องกิ๊กน้องตาเออเออ เธอรักคิดอยากบอกฉันนั้นถูกใจ ฉันนั้นก่อนใครรักที่มีใจ วันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย สุดท้ายก่อนมันจะสายเกินไป เออ ไหนทางนี้บอกร้องได้ ฉันนั้นยังเผื่อไว้มาถามเธอให้แน่ใจ นะเชียงใหม่แล้วเออ เธอเริ่มคิดอยากลองฉันก็ถูกใจสิ่งเธอนั้นก่อนใครรักที่รีบจอง คุณอยากจัดจะจะดาดา จัดจะดาดาจัดจะจะดาดา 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 มือได้ป่ะ ที่ใจเธอจะได้ที่ใจเธอจะได้ เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเป็นดวงยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัว อย่าทำให้รักที่ไม่รักที่ไม่รักฉันตั้งหลักไม่ทันที่จะรักไม่ไม่ไหวรักไม่ตัดใจ ออกไปก็ไม่ออก มันจะไม่เกินหรอกจะเกินจะรักไม่ไม่ไหวรักไม่ตัดใจทำไม ออกไปก็ไม่ออก อยากตั้งหลักไม่ทันที่จะรักไม่ไม่ไหว รักไม่ตัดใจทำไม ออกไปก็ไม่ออก อย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันจะรับผิด
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
ช่วย ห่วงขึ้นก็ของขึ้นแล้ว ทุกคนว่าไงเต้นแล้ว จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาตามว่าเธอ อยากบอกจังเลยที่บางที ช่วยร้องหน่อยแล้ว
สวัสดีครับ ร้องกันได้เปล่า จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ เธอเพียงแค่นั้นทำเธอมองมน โอ้ เห็นเธอเสียความรู้สึก
ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉัน ช่วยซับ น้ำตา ส่งช้ำช้ำของเธอ ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง ไม่ได้เคยคิดจะแทนที่ใคร แต่ถ้าที่ไหนทำเธอทุกทน ฉันคนนี้ก็มีสิทธิ์ ฉันก็
ก็นี่ครับ ยี่สิบเอ็ด ปีเซ็นทรัล
หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ ขอเป็นของเธอได้ ฉันจะรักเสียทีอยากบอกเป็นเจ้าของ